จะเกิดอะไรขึ้นหากหลังจากนี้ลิซ่าBLACKPINKถูกแฟนคลับชาวจีนแบน หากลิซ่าBLACKPINKถูกแบนในจีน ลิซ่าจะสูญเสียฐานแฟนๆของเธอไปจำนวนมากเลยทีเดียว แม้ว่าลิซ่าจะโด่งดังระดับโลก แต่ลิซ่าก็ยังคงต้องอาศัยการสนับสนุนจากแฟนๆชาวเอเชีย โดยเฉพาะแฟนๆในประเทศจีน ต้องขอบคุณชุมชนแฟนคลับที่เข้มแข็งในจีน ลิซ่าจึงเป็นผู้นำในการขายอัลบั้มในหมู่สมาชิกBLACKPINKอย่างต่อเนื่อง และในระหว่างการโปรโมทเดี่ยวของลิซ่า ถึงแม้จะมีกฎระเบียบที่เข้มงวด แต่ลิซ่าBLACKPINKก็ยังคงสามารถขายได้มากกว่า 900,000 ชุดในประเทศจีน เท่านั้นยังไม่พอ ลิซ่ายังได้สร้างสถิติยอดขายอัลบั้มในปี 2564 ในโอกาสพิเศษเช่น วันเกิดและวันครบรอบ โดยแฟนๆ ใช้จ่ายนับแสนดอลลาร์สำหรับซื้อของขวัญเพื่อส่งมอบให้กับลิซ่า นี้แสดงให้เห็นถึงความรักอันลึกซึ้งที่แฟนๆ ชาวจีนมีต่อลิซ่าBLACKPINKอย่างไรก็ตามหากเธอถูกแบนในจีน กิจกรรมเพื่อสนับสนุนลิซ่าจะถูกจำกัดอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ชุมชนแฟนคลับเองก็อาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เนื่องจากหลายคนหันหลังให้กับสมาชิกBLACKPINKที่อายุน้อยที่สุด หลังจากข้อถกเถียงเกี่ยวกับการแสดง Crazy Hot ของลิซ่า และสัญญาของลิซ่ากับ YG ก็ยังไม่แน่นอน และแฟนๆ ต่างพากันกังวลว่า หากเธอไม่ต่อสัญญา การประสบความสำเร็จในกิจกรรมเดี่ยวในขณะที่ต้องเผชิญกับแฟนๆ จำนวนมากที่คว่ำบาตรเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก